ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาศึกษาแล้วก็เรียนรู้ นะครับการวงจรการทำงานของพัดลม ระบายความร้อนหม้อน้ำและพัดลมระบายความร้อนของ คอนเดนเซอร์ ของระบบแอร์รถยนต์นะครับ ซึ่งวงจรการทำงานซึ่งอุปกรณ์นะครับเราก็มาดูอุปกรณ์ตำแหน่งนะครับที่สำคัญก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือในวงจรนี้ก็คือ มอเตอร์นะครับพัดลมของ ส่วนสำหรับระบายความร้อนนะครับหม้อน้ำนะครับ ตัวที่ 2 ตัวนี้ก็คือ มอเตอร์พัดลมระบายความร้อนนะครับให้กับแผงคอนเดนเซอร์ระบบแอร์ ตัวที่ 3 ที่สำคัญก็คือตัวสวิตช์อุณหภูมินะครับสวิตช์อุณหภูมิ ก็ทำหน้าที่นะครับ เป็นสะพานไฟสำหรับ ให้ไฟไหลผ่านนะครับโดยใช้ ตรวจเช็คนะครับสัญญาณจากอุณหภูมิน้ำ ถ้าเกิดอุณหภูมิน้ำ มากเกิน 93 องศา C ก็จะทำให้กระแสไฟไหลผ่านได้นะครับ และก็อุณหภูมิน้ำลดลงต่ำกว่า 93 องศา C คอนแทคก็จะ แยกออกทำให้กระแสไฟไหลผ่านไม่ได้เพราะฉะนั้นในวงจร ควบคุมพัดลมก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับที่สำคัญนะครับ สำหรับการทำงานของวงจรนะครับก็จะเริ่มจาก สายไฟไหลผ่านเมนฟิวส์นะครับไหลแยกเข้าผ่านฟิวส์ของพัดลมนะครับมารออยู่ที่รีเลย์ตัวที่1นะครับ เพื่อให้กระแสไฟไหลผ่านนะครับไฟจะรอก่อนจากนั้น ไฟส่วนหนึ่งไหลผ่านฟิวส์แล้วเข้าสวิตช์กุญแจเมื่อคนขับสตาร์ทรถยนต์แล้วก็เครื่องยนต์ติดนะครับ แสไฟก็จะไหลผ่าน นะครับ ฟิวส์นะครับ ผ่านเข้าสายแล้วก็ผ่าน ไดโอด นะครับกันไฟย้อนกลับเสร็จแล้วก็ ผ่านขดลวด นะครับขดลวดของรีเลย์ตัวที่1นะครับและก็มารออยู่ที่สวิตช์อุณหภูมิ นะครับถ้าเมื่อไหร่อุณหภูมิน้ำในเครื่องยนต์นะครับอุณหภูมิ 90 องศา C ขึ้นไปนะครับ สวิตช์อุณหภูมิก็จะต่อไฟให้กระแสไฟไหลผ่านนะครับ ผ่านตัวเองแล้วก็ลงกาวนะครับทำให้ครบวงจรเมื่อครบวงจรเกิดอำนาจแม่เหล็กนะครับคอนแทคต่อกันนะครับกระแสไฟก็สามารถจะไหล นะครับผ่าน มอเตอร์ของ พัดลมระบายความร้อนหม้อน้ำแล้วก็ลงกาวทำให้พัดลมหมุน นะครับ ในลักษณะการหมุนของพัดลมนะครับ จะหมุนระบายความร้อนออกจากน้ำหล่อเย็นนะครับเครื่องยนต์ จนกระทั่งอุณหภูมิของน้ำหล่อเย็นนะครับลดลงต่ำกว่า 93 องศาซี นะครับต่ำกว่า 93 เมื่อไหร่นะครับ สวิตช์อุณหภูมิก็จะตัดนะครับจะตัดกระแสไฟนะครับ contact จะแยกออกกระแสไฟก็ไม่ผ่านนะครับเมื่อไม่ผ่านก็รีเลย์ก็ จะแยก contact ก็จะดีดตัวแยกออกนะครับกระแสไฟก็จะถูกตัดนะครับ ตัวมอเตอร์นี้ก็หยุดหมุน ครับหยุดหมุน นะครับเมื่ออุณหภูมินะครับ สูงขึ้นอีกนะครับ 89 90 90 92 93จนกระทั่ง 93 นะครับพัดลมก็จะหมุนอีกเหมือนเดิมนะครับก็จะวนลูปลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับพัดลม ระบายความร้อนนะครับของ หม้อน้ำครับ อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับพัดลมระบายความร้อนของคอนเดนเซอร์นะครับ กระแสไฟเมื่อผ่านสวิตช์กุญแจนะครับ ผ่านฟิวส์นะครับก็จะมาเข้า ขดลวดของรีเลย์นะครับขดลวดของรีเลย์ก็ จะรอ นะครับจะเดินทางแยกออกเป็น2ทางนะครับ ทางหนึ่งนะครับผ่านไหลเข้ามานะครับผ่าน มารออยู่ที่ สวิตช์อุณหภูมิน้ำนักเรียนก็หลักการเดียวกันถ้าสวิตช์อุณหภูมิน้ำนะครับเกิน9เซ็นเซอร์น้ำเกิน93 องศาซีก็จะต่อไฟให้ไฟไหลผ่านตัวสวิตช์อุณหภูมิแล้วก็ลงกาวได้ เมื่อลงกาวได้เสร็จนะครับ ตัว รีเลย์ตัวนี้ก็ contact ก็จะต่อกันนะครับทำให้กระแสไฟนะครับไหล นะครับผ่าน contact แล้วก็ผ่านมอเตอร์แล้วก็ลงกาวทำให้พัดลมระบายความร้อนของนะครับคอนเดนเซอร์ ครับหมุน นะครับ แต่ในกรณีที่สวิตช์อุณหภูมินะครับเลยอุณหภูมิน้ำต่ำกว่า 93 องศาซีนะครับพัดลม คอนเดนเซอร์ก็จะ หยุดการทำงานนะครับก็จะไม่หมุนนะครับ การเดินทางอีกเส้นทางหนึ่งนะครับก็ กระแสไฟผ่านขดลวดมานะครับผ่านไดโอด นะครับผ่านสวิตช์ นะครับความดันของระบบแอร์รถยนต์นะครับ pressure switch จากนั้นแล้วก็ผ่านชุดเทอร์โมสตัทนะควบคุม ความเย็นในห้องโดยสารนะครับเสร็จแล้วก็มารออยู่ที่สวิตช์ AC นะครับ เมื่อคนขับนะครับเปิดสวิตช์แอร์นะครับเปิดสวิตช์แอร์เปิดสวิตช์แอร์นะครับเปิดสวิตช์พัดลมก็คือสวิตช์แอร์นั่นเองนะครับพัดลม blower หมุนนะครับ ขณะนี้ blower หมุนนะครับ แต่คอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงานเมื่อเรากดจนกระทั่งกดสวิตช์ AC กระแสไฟก็ไหลผ่านนะครับ ผ่านมาแล้วก็ผ่านสวิตช์แล้วก็ลงกาวได้นะครับทำให้รีเลย์ตัวที่2ตัวนี้นะครับทำงานดูด contact ให้มาต่อกัน นะครับกระแสไฟก็สามารถจะไหล ครับไหลผ่าน หน้า contact นะครับหน้า contact เสร็จแล้วก็ผ่านมอเตอร์นะครับ คอนเดนเซอร์แล้วก็ มอเตอร์หมุน แล้วก็จะระบายความร้อนในกรณีนี้นะครับเครื่องยนต์ยังอุณหภูมิต่ำกว่า 93 องศา C แต่เมื่อเราเปิดแอร์นะครับคอนเดนเซอร์พัดลมของระบายความร้อนที่คอนเดนเซอร์ก็จะต้องหมุน ครับ ลักษณะการทำงานก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือ เมื่ออุณหภูมินะครับ อุณหภูมิของน้ำนะครับถึง 93 องศา C เมื่อไหร่ นะครับถึง 93 องศา C เมื่อไหร่ตัวนี้ นะครับ พัดลม นะครับก็จะทำงาน นะครับพัดลมระบายความร้อนที่หม้อน้ำทำงาน นะครับ และพัดลม ระบายความร้อนที่คอนเดนเซอร์ก็สามารถทำงานได้นะครับ นี่คือ การทำงานของ พัดลมระบายความร้อนของหม้อน้ำและพัดลมระบายความร้อนของคอนเดนเซอร์ครับระบบแอร์ หลังจากใช้งานไปนานๆถ้าพัดลม2ตัวนี้นะครับเนื่องมาจากว่าเป็นใบพัดแล้วก็มีแปรงถ่านนะครับซึ่งสัมผัสกับ commutator ตลอดนะครับแปรงถ่านมีการสึกหรอนะครับแน่นอนนะครับตามอายุการใช้งานเมื่อมีการสึกหรอเราจะต้องซ่อมแซมนะครับเปลี่ยนมอเตอร์นะครับวิธีการเปลี่ยนมอเตอร์ก็มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ จากรูปนะครับเราก็จะเห็นนะครับตัวนี้เป็นชุดของพัดลม นะครับพัดลมระบายความร้อน หม้อน้ำและระบายความร้อนคอนเดนเซอร์แอร์รถยนต์นะครับก็จะติดตั้งอยู่ นะครับหลังหม้อน้ำนะครับเมื่อเปิดฝากระโปรงขึ้นเราก็จะเห็นนะครับ เมื่อมีการชำรุดเสียหายเราจะถอดออกนะครับขั้นตอนการถอดนะครับอันดับแรกเราก็ ปล่อยน้ำออกจากหม้อน้ำออกจากหม้อน้ำส่วนหนึ่งนะครับออกไปเล็กน้อยไม่ต้องออกหมดก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ถอดท่อน้ำบนท่อน้ำระบายความร้อนจากหม้อน้ำตัวบน กดกีบล็อก เสร็จแล้วก็ดึงท่อน้ำออกนะครับ เพราะเนื่องจากที่ถอดเพราะว่ามันจะขวางทางเดินนะครับเมื่อเราจะยก นะครับชุดพัดลมออกนะครับ จากนั้นอันที่สองก็เราก็ถอดนะครับ แจ็คสายไฟนะครับหัวสาย ครับหัวสายที่ เชื่อมของระหว่างนะครับระบบไฟกับชุด พัดลมออกนะครับเพื่อจะยกออกได้นะครับ ต่อไปเราก็ยกเอาชุดนะครับ ชุดพัดลมออกมาภายนอกนะครับยกออกมานะครับ เมื่อเห็นลักษณะนี้เราก็สามารถจะถอดเอา ตัวพัดลมออกมาจาก ชุดล็อกนะครับชุดล็อก ถอดออกมาเสร็จแล้วก็ ถอดมอเตอร์ออกถอดมอเตอร์ออกนะครับ ถอดมอเตอร์ออกนะครับตัวนี้เปลี่ยนมอเตอร์2ตัวก็นำไป มอเตอร์ไปที่ร้านอะไรนะครับซื้ออะไรมานะครับได้อะไรมานะครับอย่าลืมซื้อเอาตัวอย่างไปนะครับจะได้เทียบรุ่นได้ถูกนะครับ เมื่อได้ มอเตอร์ตัวใหม่มาแล้วก็ประกอบ นะครับประกอบมอเตอร์ตัวใหม่เข้าไปนะครับประกอบ มอเตอร์เข้าไป เสร็จแล้วเมื่อใส่มอเตอร์ตัวใหม่เสร็จนะครับแล้วก็ประกอบย้อนหลังนะครับ ประกอบกลับเข้าที่ ตัวรับนะครับของมอเตอร์ เสร็จแล้วเมื่อ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับแล้วก็ นำนะครับ ชุดพัดลมมาสวมเข้าไปนะครับแล้วก็กดตัวล็อก ให้ล็อก ชุด พัดลมเอาไว้นะครับตัวนี้เป็นตัวล็อกอยู่ด้านหน้าดันให้กิ๊บล็อก ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็สวมท่อน้ำ นะครับสวมท่อน้ำ เสร็จแล้วก็เสียบแจ็คพัดลม นะครับ ในการ เปลี่ยนนะครับในการเปลี่ยนของพัดลมตัวนี้นะครับพัดลมหม้อน้ำยังมีข้อควรระวังอยู่ก็คือในการถอดกิ๊บนะครับการถอดกิ๊บล็อก นะครับระวังมันแตกมันหักนะครับ นอกนั้นก็ข้อเตือนที่2ก็ขนาดของมอเตอร์จะต้องเป็นขนาดตัวเดิม นะครับขนาดตัวเดิมอันที่3ก็เวลาปลด ตัวล็อกสายไฟนะครับก็ มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่นะครับกดกิ๊บล็อกแล้วค่อยดึงออกนะครับอย่างงัดนะครับจากนั้นเมื่อประกอบเสร็จก็เติมน้ำเสร็จแล้วก็ทดลอง การทำงานนะครับนี่คือขั้นตอนการถอดบริการนะครับพัดลมระบายความร้อนนะครับของคอนเดนเซอร์และพัดลม ระบายความร้อนของ หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำในรถยนต์ นะครับ สำหรับ วันนี้ก็ขอจบ การอธิบายนะครับ วงจร การทำงานและการซ่อมเปลี่ยนนะครับพัดลมระบายความร้อนและ พัดลมระบายความร้อนของคอนเดนเซอร์นะครับเพียงนี้ครับ ขอสวัสดีนะครับอย่าลืมให้กำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีนะครับ